คุณจารึกศรีอ่อนครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมจารึกศรีอ่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีเขตสองพรรคพลัง ท้องถิ่นไทย ขอยืขออนุญาตหารือท่านประธานเกี่ยวกับ ที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็อธิบดี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ชาวบ้าน ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับท่านประธานครับมีพี่น้องประชาชนประมาณยี่สิบครัวเรือน ทำกินอยู่บนที่ดินของรัฐ มาช้านานนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายอยู่มามีเจ้าหน้าที่ของรัฐครับเจ้าหน้าที่ของ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและเจ้าที่ป่าไม้จะไปจับกุมดำเนินคดีพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า กรณีที่ดินของรัฐรัฐมีนโยบายที่จะจัดสรร ที่ดินของรัฐให้พี่น้องประชาชนทำมาหากินโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับโดยใช้มติครม.สามสิบมิยสองห้าสี่หนึ่ง ผู้ใดอยู่ก่อนมติครม.สามสิบมิยสองห้าสี่หนึ่งก็สามารถทำกินบนที่ดินของรัฐได้ หรือถ้าหลังจากนั้นเป็นผู้ยากไร้ก็สามารถอยู่ตามมติคสช.ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีมติต่อมาเมื่อยี่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกหนึ่ง กระทรวงทรัพย์จะต้องไปดำเนินการพิสูจน์สิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทำกินบนที่ดินของรัฐได้ถูกต้องนะครับแต่เจ้าที่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ไม่ยอมทำตามมติครม.ครับจะไปกับกลุ่มดำเนินคดี พี่น้องชนกลุ่มนี้นะครับที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของ ป่าชายเลนนะครับเพราะนั้นท่านไปดูมติครม.ยี่สิบหกพย สองห้าหกหนึ่งนะครับ ที่ดินของป่าไม้ ทั้งหมด รวมทั้งป่าชายเลน พี่น้องประชาชนทำกินก่อนมติครม.สามสิบมิยปีสี่หนึ่ง มติคสชสองห้าห้าเจ็ดนะครับต้องทำกินได้ครับกราบเรียนท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป